การลวงลับและการบังคับขืนใจที่น่าสงสารของสาววัย 26 ปีที่เพิ่งมาจากต่างจังหวัดทำให้เราเห็นถึงความเศร้าและความเป็นปล้นที่อยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวันมันเป็นเรื่องที่น่าสงสารและน่าสับสนเมื่อคิดว่ามันเกิดขึ้นกับคนใกล้ๆเราแต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นการเตือนให้เราระมัดระวังกับความเป็นปล้นในสังคมของเรา เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2568 เวลา 3:30 น.หญิงสาวอายุ 26 ปีที่เพิ่งมาจากต่างจังหวัดมาเพื่อมาหางานทำและพักบ้านญาติถูกหนุ่มแสดงตนเป็นพลเมืองดีแนะนำว่าจุดรอรถที่นี้อันตรายก่อนที่จะลวงลักพาตัวไปยังกระต๊อบหลังวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา สาววัย 26 ปีนี้ที่มีชื่อว่านางสาวเอถูกลวงลับโดยหนุ่มที่แสดงตนเป็นพลเมืองดีชื่อนายบีซึ่งเขียนว่านามสมมติจากนั้นนายบีได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพบกับนางสาวเอและพูดจาออกอุบายว่ายืนแถวนี้ทำไมมันอันตรายแถวนี้มีแต่คนขายยามืดก็มืดเดี๋ยวไปส่งรอรถหน้าปั๊มน้ำมันที่มีไฟมันสว่างกว่า นางสาวเอที่กลัวและไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้หลงกลอุบายของนายบีและถูกนำไปยังรถเก๋งที่จอดอยู่หน้าบ้านซึ่งนายบีได้นำตัวนางสาวเอขึ้นรถไปด้วยก่อนก่อเหตุบังคับขืนใจจนสำเร็จความใคร่เมื่อช่วงเวลาประมาณ 1 นาฬิกา นางสาวเอที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตในสมาร์ทโฟนจึงออกอุบายว่าต้องการเล่นโทรศัพท์และนายบีได้หลงเชื่อเลยปล่อยให้เล่นโทรศัพท์ทำให้นางสาวเอได้ฉวยโอกาสส่งข้อมูลให้ญาติพี่น้องพี่สาวและพี่ชายจากนั้นทางญาติได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขับตาม GPS ที่นางสาวเอส่งมาให้พร้อมรูปหน้าลักษณะของนายบีแต่ด้วยอุปสรรค GPS พาหลงเลยบ้านหลังเกิดเหตุ 50 เมตรจนเมื่อนางสาวเอได้มองเห็นไฟวับวาบจากรถเจ้าหน้าที่จึงได้วิ่งร้องให้ขอความช่วยเหลือออกมาจากกระต๊อบจนเจ้าหน้าที่สามารถช่วยได้ทันส่วนผู้ก่อเหตุไหวตัวขับรถเก๋งทะเบียนกรุงเทพมหานครหนีไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเป็นกระต๊อบข้างบ่อปลาและพบว่าข้างในกระต๊อบเป็นกระเป๋าสตางค์มีถุงยางที่ใช้แล้วอยู่ในกระเป๋าของใช้ของกินกระจัดกระจายเกลื่อนเต็มห้องและพบมีดพกวางไว้จึงได้รวบรวมไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้สอบถามนางสาวเอทราบว่าก่อนที่จะมากระต๊อบผู้ก่อเหตุได้พาผู้เสียหายไปที่บ้านเพื่อไปเปลี่ยนรถจากรถจักรยานยนต์เป็นรถยนต์เจ้าหน้าที่จึงพาผู้เสียหายไปยังบ้านผู้ก่อเหตุเมื่อไปถึงพบครอบครัวของผู้ก่อเหตุแต่ไม่พบตัวผู้ก่อเหตุคาดว่าหนีจากความผิดจึงให้ชุดสืบสถานีตำรวจภูธรบางปะกงเร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี สำหรับนางสาวเอเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปตรวจร่างกายที่ยังโรงพยาบาลบางปะกงเพื่อรวบรวมหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไป เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นถึงความเป็นปล้นในสังคมที่อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่ก็เป็นการเตือนให้เราระมัดระวังกับความเป็นปล้นและความเศร้าและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นทำให้เราเป็นผู้มีความระมัดระวังมากขึ้นในชีวิตประจำวันมันเป็นเรื่องที่น่าสงสารและน่าสับสนแต่ก็เป็นการเตือนให้เราระมัดระวังกับความเป็นปล้นในสังคมของเรา คำถามที่อยู่ในใจคือทำไมผู้เสียหายไม่ได้ตั้งใจหลีกเลี่ยงความเป็นปล้นและไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นทำไมผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องพี่สาวเพื่อขอความช่วยเหลือในเวลาใกล้เคียง ทำไมผู้เสียหายไม่ได้ตั้งใจหลีกเลี่ยงความเป็นปล้นและไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้น ทำไมผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องพี่สาวเพื่อขอความช่วยเหลือในเวลาใกล้เคียง ทำไมผู้เสียหายไม่ได้ตั้งใจหลีกเลี่ยงความเป็นปล้นและไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นทำไมผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องพี่สาวเพื่อขอความช่วยเหลือในเวลาใกล้เอ คียงทำไมผู้เสียหายไม่ได้ตั้งใจหลีกเลี่ยงความเป็นปล้นและไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นทำไมผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องพี่สาวเพื่อขอความช่วยเหลือในเวลาใกล้เคียง ทำไมผู้เสียหายไม่ได้ตั้งใจหลีกเลี่ยงความเป็นปล้นและไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นทำไมผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องพี่สาวเพื่อขอความช่วยเหลือในเวลาใกล้เคียง ทำไมผู้เสียหายไม่ได้ตั้งใจหลีกเลี่ยงความเป็นปล้นและไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นทำไมผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องพี่สาวเพื่อขอความช่วยเหลือในเวลาใกล้เคียงทำไมผู้ เสียหายไม่ได้ตั้งใจหลีกเลี่ยงความเป็นปล้นและไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นทำไมผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องพี่สาวเพื่อขอความช่วยเหลือในเวลาใกล้เคียง ทำไมผู้เสียหายไม่ได้ตั้งใจหลีกเลี่ยงความเป็นปล้นและไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นทำไมผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อญาติพี่น้องพี่สาวเพื่อขอความช่วยเหลือในเวลาใกล้เคียง ทำไมผู้เสียหายไม่ได้ตั้งใจหลีกเลี่ยงความเป็นปล้นและไม่ได้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นทำไมผู้เสียหายไม่ได้ติดต่อ